ชัดชาดาดัดชัดชาชาดาดัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมดลูกมาไม่ให้สุ้มให้เสียง
ท่านพ่อ นี่ท่านพ่อ ท่านพ่อมัวแต่ทำอะไรอยู่กับนางปีศาจสองตัวนี้เนี่ย
นี่ลูกพ่อเพิ่งไปออกศึกกลับมาก็ให้พ่อได้สุขสำราญกับนางพวกนี้หน่อยไม่ได้หรือไง
มันก็ได้ แต่ไหนตอนที่ท่านแม่เสีย ท่านพ่อบอกว่าจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนไหนไง
เฮ้ยนี่มันก็หลายร้อยปีแล้วนะลูกไม่ลืมนี่เหรอ
นี่ท่านพ่อ แค่ไม่กี่ร้อยปีเนี่ย ท่านพ่อก็จะลืมท่านแม่แล้วงั้นเหรอ
ไม่ได้ลืมท่านแม่ของลูกอ่ะนางเป็นผู้หญิงที่ดีไม่ว่านางจะอยู่ที่ไหนนางจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่านางจะไม่อยู่แล้วนางก็ยังอยู่ในใจของพ่อเสมอนั่นแหละแต่ลูกให้พ่อทำไงเล่าพ่อเองก็เป็นผู้ชายนี่จะให้พ่อสนุกบ้างไม่ได้เลยหรือไงเล่า
โอ้ยก็แล้วแต่ท่านพ่อเลย แต่หนูไม่ชอบเลยอะเวลาเห็นท่านพ่อแบบเนี้ย ถ้าท่านพ่อจะทำอะไรแบบเนี้ยก็ไปทำในห้องของท่านพ่อหรือว่าไปทำที่ปราสาทไป มาทำในที่โจ่งแจ้งแบบเนี้ย เดี๋ยวประชาชนเห็นอะเขาก็ด่าหรอก
เอานะพ่อขอมีความสุขอีกแป๊บเดียวเดี๋ยววันพรุ่งนี้พ่อก็ต้องไปออกศึกอีกแล้วเนี่ย
เอ้า พรุ่งนี้ท่านพ่อก็ยังไปออกศึกอีกเหรอ ทั้งที่ตอนเนี้ยทั้งเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าปีศาจดีกันแล้วแท้ๆอะ
เฮ้ยมันก็ดีกันแค่ในนามแล้วนะมันก็ยังมีบางกลุ่มที่ยังไม่ชอบหน้ากันอยู่ดีประเทศแถบชายแดนของเราที่อยู่ติดกับฝั่งมนุษย์ก็ยังพอมีพวกมนุษย์ที่ข้ามเขตมาหวังที่จะยึดครองพ่อก็ต้องไปจัดการซะหน่อย
แต่ว่าท่านพ่อก็ไม่เห็นต้องไปเองเลยนี่
โอ้ยพ่ออยู่เฉยๆพ่อก็เบื่อเหมือนกันนะไม่รู้กี่พันปีแล้วเนี่ยให้พ่อไปเถอะเจ้าก็รู้นี่ไอ้พวกมนุษย์พวกนั้นน่ะมันฆ่าพ่อไม่ตายหรอก
เรื่องนั้นก็ใช่
นะลูกไม่ต้องเป็นห่วงลูกอ่ะเข้าไปในปราสาทได้แล้วพ่อจะชาดาดาต่อแล้ว
โอ้ยท่านพ่อก็
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
โอ้โห พลังของนายจริงนี่สุดยอดเลยนะครับ
ขอบคุณนะอาชา แต่ถ้าเทียบกับท่านพ่อแล้วอ่ะ ข้าก็ยังมีพลังน้อยนิดอยู่ดีอ่ะ
ก็ท่านพ่อขององค์หญิงอ่ะเป็นถึงท่านจอมมารนี่ครับ <laughs> ถ้าเกิดไม่มีพลังขนาดนั้นเผ่าปีศาจแบบพวกเราคงไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายแบบนี้ครับ
นี่ผ่านมากี่ร้อยปีแล้วนะ ที่เผ่ามนุษย์กับเผ่าปีศาจเซ็นสัญญาสงบศึกกันอ่ะ
เรื่องนั้นก็น่าจะผ่านมาประมาณหลายพันปีแล้วนะครับพอท่านพ่อขององค์หญิง ขึ้นเป็นจอมมารพวกมนุษย์ก็พยายามตามหาผู้กล้าและก็ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์หวังที่จะมาจัดการองค์ท่านแต่ทำยังไงก็สู้องค์ท่านไม่ได้สุดท้ายพวกมนุษย์ก็เลยทำสัญญาจะสงบศึกไม่ยุ่งเกี่ยวกันและกันพวกเราเผ่าปีศาจที่ได้อยู่อย่างสงบสุขแบบนี้ไม่มีสงครามก็เป็นเพราะว่าท่านพ่อขององค์หญิงนั่นแหละครับ
อืมนี่ท่านพ่อสุดยอดขนาดนั้นเลยสินะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นข้า ข้าจะทำได้ครึ่งของท่านพ่อไหมล่ะเนี่ย
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับก็ผมมั่นใจว่าถึงวันที่องค์หญิงต้องขึ้นครองบัลลังก์องค์หญิงก็คงไม่แพ้ท่านพ่อแน่ครับ
เฮ้ยแต่พลังของข้านี่มัน ทำไมข้าต้องได้พลังบ้าๆพวกนี้มาด้วยเนี่ย
องค์หญิงครับองค์หญิงครับ
เออมีอะไรเหรอ เจ้ามีอะไร
คือว่าข้าคือหนึ่งในกำลังรบของท่านจอมมารครับ
อืม แล้วทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่อ่ะ ก็ท่านพ่อไปแถบประเทศของชายแดนนี่
คือว่า ท่านจอมมาร
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
โดนผู้กล้าฆ่าตายครับ
เออไม่จริง
ข้ายินดียิ่งนักที่ได้เห็นพวกท่านกลับมาอย่างปลอดภัย
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ตอนนี้จอมมารก็ตายไปแล้วนี่
นี่เจ้าโอไลออนแกยืนขึ้นทำไมนั่งลงเดี๋ยวนี้
นี่ท่านพี่ ทำไมพวกเราจะต้องนั่งอยู่ด้วยก็ในเมื่อตอนเนี้ยจอมมารมันก็ตายแล้วนี่ด้วยน้ำมือของพวกเรา
แต่ตอนนี้เจ้ากำลังคุยอยู่กับองค์ราชาเจ้าจะไปยืนเทียบเท่าองค์ราชาได้ไงกันเล่า
องค์ราชาเหรอ <laughs> องค์ราชาที่นั่งอยู่แต่ในบัลลังก์คอยสั่งให้พวกข้าไปต่อสู้กับพวกปีศาจนับหมื่นนับแสนนับล้านข้า ต้องก้มหัวให้คนแบบนี้ด้วยเนี่ยฮะ
นี่เจ้า
นี่ท่านผู้กล้าเอาเป็นว่าอย่าทะเลาะกันเลยดีกว่านะข้าเองก็ซาบซึ้งในพระคุณของท่านผู้กล้าเอาเป็นว่า ด้วยความที่ท่านผู้กล้าสามารถปราบจอมมารลงได้ไม่ว่าท่านผู้กล้าอยากได้อะไรข้าก็จะมอบให้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศหรือว่าที่ดินหรือแม้แต่ท่านผู้กล้าอยากจะปกครองประเทศที่ไหนในอาณาจักรของข้าข้าก็ยินดีจะยกให้ท่าน
<laughs> การที่ข้าปราบจอมมารเสร็จแล้วไอ้ของแค่นั้นเจ้าคิดว่าข้าต้องการแน่เหรอ
แล้วท่านผู้กล้าต้องการสิ่งใดกันเล่า
ในเมื่อ ข้าปราบสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกใบนี้ไปแล้วเพราะอย่างนั้น รางวัลของข้ามันควรจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ย
โอไลออนนี่เจ้า
นี่เจ้าหมายความว่าเจ้าจะเปิดสงครามกับข้างั้นเหรอ
ข้าหมายความว่าข้าจะยึดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
เออ ได้แล้วเจ้ากับข้าจะเห็นดีกัน
ฝ่าบาทฝ่าบาทขอรับ นี่ แกทำอะไรของแกโอไลออน
เฮ้ยท่านพี่อะไรของท่านพี่อ่ะ ข้าเองก็หมายความตามอย่างที่ข้าพูดนี่แหละ
เจ้าจะบ้าไปแล้วหรือไงฮะ
นี่ท่านพี่ ท่านพี่คิดดูดีสิตอนนี้พวกเราอ่ะปราบจอมมารได้แล้วแสดงว่าพวกเราทั้งสองคนแข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้และทำไมพวกเราต้องไปก้มหัวให้ใครอีกเล่าข้าจะยึดครองทั้งอาณาจักรของมนุษย์และก็อาณาจักรของปีศาจให้เป็นของข้าทั้งหมด
เจ้าจะบ้าไปแล้วยังไงเจ้าเองก็รู้ว่าปีศาจกับมนุษย์มีสัญญาที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วที่ข้าออกไปช่วยเจ้าในวันนี้เพราะว่าเจ้ามาขอร้องข้าบอกว่ามีสหายของเจ้าถูกปีศาจจับตัวไปแถวนั้น
แต่ยังไงเราสองคนก็ช่วยกันฆ่าจอมมารเสร็จแล้วนี่
เรื่องนั้นมัน ไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยก็แค่เข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายอะ
เอ้ยจะฆ่าเพราะเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกยังไงเราสองคนก็ช่วยกันฆ่าจอมมารเสร็จแล้ว เพราะอย่างนั้นเราสองคนสมควรที่จะปกครองโลกใบนี้ไว้ท่านพี่
นี่โอไลออน ถ้าเจ้ายังนับถือว่าพี่เป็นพี่ของเจ้าอยู่เจ้าจึงหยุดความคิดนั้นซะท่านราชาอุตส่าห์ยกตำแหน่งผู้กล้าให้แก่เจ้าแถมยังมอบดาบศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เจ้าเจ้าคิดจะทรยศท่านงั้นเหรอ
<laughs> มันก็แค่อยากจะใช้ข้าเพื่อที่จะไปปราบจอมมารที่พี่พูดแบบนี้เพราะว่าท่านพี่อิจฉาข้าสินะที่ข้าได้ถูกเลือกเป็นผู้กล้าได้รับดาบศักดิ์สิทธิ์
เจ้าเข้าใจผิดแล้วข้าไม่เคยอิจฉาเลยเจ้า
ถ้าอย่างนั้น ทำไมตอนนั้น ท่านพี่ถึงได้ใช้ดาบของข้า
ก็เพราะว่า แค่ข้าอยากจะปกป้องเจ้าถ้าข้าไม่ทำเจ้าคงตายไปแล้ว
ไอ้แค่จอมมารข้าแค่ประมาทให้มันนิดเดียวข้าไม่ถึงตายหรอกนะข้าไม่ได้ให้ท่านพี่มาใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้าสักหน่อย
เรื่องนั้น
เอาเถอะ ถ้าเกิดว่าท่านพี่ไม่ได้คิดเหมือนกับข้าถ้างั้นมันก็คงถึงเวลาแล้วแหละที่ข้าจะเติบโตไปเดินในเส้นทางของข้าเอง
นี่โอไลออน
ท่านพี่ก็ไปตามเส้นทางของท่านพี่ซะไปอยู่ในที่ห่างไกลปลูกผักปลูกไม้เหมือนที่ท่านพี่ต้องการอย่ามาอยู่แถวนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่ว่าใครหน้าไหนคิดจะมาขัดขวางข้า ข้าก็จะฆ่ามันให้หมดไม่เว้นแม้แต่ท่านพี่
อย่านะ อย่าเข้ามานะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยเจ้าค่ะ
นี่ อีนางปีศาจเอ้ยจะตะโกนเรียกใครมาช่วยเล่าตอนเนี้ยเมืองเนี้ย โดนพวกข้ายึดเรียบร้อยแล้วเว้ย
ใช่ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เมืองนี้ตกอยู่ในอำนาจของท่านผู้กล้าโอริออนเรียบร้อย นายของข้าจะยึดของให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเมืองของมนุษย์หรือเมืองของปีศาจ <laughs>
ทำไมกันอ่ะทำไมกัน ทั้งที่ปีศาจแบบพวกเราอ่ะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมนุษย์แล้วแท้ๆอ่ะทำไมถึงได้
นี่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 ไอ้สัญญาบ้าบออะไรนั่นน่ะมันก็มีแต่ไอ้คนอ่อนแอนั่นแหละที่มันทำตามอ่ะแต่ว่าพวกข้ามีท่านผู้กล้าโอริออนเป็นถึงนายเหนือหัวเพราะอย่างนั้นพวกข้าไม่มีทางกลัวใครแถมอีกอย่างตอนเนี้ยนายของพวกเจ้าจอมมารก็ตายไปแล้วนี่
และนับจากนี้ไปใครที่แสดงตัวว่าเป็นศัตรูต่อท่านโอริออน พวกมันจะโดนจับมาเป็นทาสหรือไม่ก็ต้องตาย ไม่ว่ามันจะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นเผ่าปีศาจถ้าเกิดว่าเจ้ายังอยากมีชีวิตรอดอยู่บนโลกนี้ต่อไป ก็จงมาจงรักภักดีต่อท่านผู้กล่าวโอริออนซะ และพวกเจ้าจะอยู่รอด
เพราะอย่างนั้นน่ะตอนนี้ก็อยู่เฉยๆแล้วกันฉันสองคนน่ะอยากจะลองมานานแล้วว่าผู้หญิงเผ่าปีศาจเนี่ยมันจะเป็นยังไง มาจ้ะมาเป็นเมียพี่เลยนะ
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
เอ้ย
นี่มัน หรือว่าจะเป็น องค์หญิงเจ้าคะ องค์หญิง องค์หญิงช่วยพวกเราด้วยเจ้าค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ข้าจะฆ่าพวกมันให้หมด
นี่พอได้แล้วนะพลังพวกนั้นเจ้าเป็นคนทำกันเหรอ
แกคงเป็นพวกมนุษย์ชั่วสินะ ฉันจะฆ่าแก
เอา เธอ เอ้ยเดี๋ยวดิเอาแจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
ท่านพ่อ ที่นี่มันที่ไหนกันอะ
กระท่อมริมทางแถวนี้ล่ะอยู่ๆเธอก็สลบไปนี่ตัวหนักเป็นบ้าเลยอ่ะ
นี่เจ้า
นี่ดูเหมือนพลังเวทเธอจะหมดนะอย่าเพิ่งขยับตัวเลยขืนขยับมากไปกว่านี้เดี๋ยวก็ได้ตายจริงๆหรอก
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดี ถ้าจะฆ่าฉันอะก็ฆ่าฉันเลยสิ
ถ้าฉันจะจัดการเธอฉันทำไปนานแล้วนะ
ไม่ฆ่าฉันงั้นเหรอ ทั้งที่ตอนนี้เจ้ามีโอกาสแล้วแท้ๆ
<laughs> ไม่หรอก เออเออ
เออนี่เจ้า
เออไม่ได้ตั้งใจจะมองนะแต่ว่าเธอ
พวกมนุษย์นี่มันสมควรตายทุกคนจริงๆด้วย
เออเอ้ยก็ใครใช้เธอแต่งตัวแบบนั้นเล่า
ก็ดี เดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้า แล้วก็ดูดพลังเวทจากเจ้า ยิ่งเจ้าหื่นใส่ข้าแค่ไหน ข้าก็ยิ่งได้พลังมากขึ้นเท่านั้น
เออดูดพลังจากข้างั้นเหรอ
ก็ใช่อะดิ
เออ หรือว่าเจ้าจะเป็นลูกสาวของท่านจอมมารที่เขาลือกันว่ามีพลังที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าต้องใช้พลังความหื่นจากผู้ชายมาเป็นพลังเวทงั้นเหรอ
เออ ก็ใช่
เฮ้ย มีพลังแบบนั้นจริงๆเหรอเนี่ยพอแบบนั้นสินะเธอถึงใช้พลังไปปุ๊บพลังเวทถึงหมดปั๊บเลยอ่ะ
ไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวข้าจะดูดจากเจ้านั่นแหละ มานี่เลย
เออ
องค์หญิง
เอ้ย เออ
ท่านยาโตะ
เออแคลรี่
องค์หญิงจริงด้วยองค์หญิงปลอดภัยใช่ไหมเจ้าคะ
อืม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เจ้าค่ะข้าเองก็อดเป็นห่วงองค์หญิงไม่ได้ว่าแต่ทำไมองค์หญิงถึงได้ไม่อยู่กับท่านยาโตะล่ะเจ้าคะ
หึ
เออ นี่แคลรี่ ทำไมเจ้าถึงได้รู้จักไอ้มนุษย์คนนี้ด้วยเหรอ
ก็ท่านยาโตะคนนี้ไงเจ้าคะที่ข้าเคยเล่าให้องค์หญิงฟังว่าท่านน่ะเป็นพี่ชายแท้ๆของผู้กล้าเป็นคนที่มีพลังเวทแข็งแกร่งมากแถมยังใจดีคอยช่วยเหลือหมู่บ้านของพวกข้า
เออฮะ ไอ้เจ้านี้เนี่ยนะ
เออเรื่องราวของเธอฉันก็ได้ยินมาจากเคลลี่เล่าให้ฟังนี่แหละเห็นเคลลี่บอกว่าเป็นเพื่อนเล่นกับเธอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะ
ใช่เจ้าค่ะท่านยาโตะเป็นไงคะเหมือนอย่างที่ข้าเล่าให้ท่านยาโตะฟังไหมองค์หญิงของข้าสวยมากเลยใช่ไหมเจ้าคะ
เออเออเออก็
เออเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นข้าจะไว้ชีวิตเจ้าแล้วกัน แล้วว่าแต่เจ้า คือพี่ชายของไอ้หมอนั่นใช่ไหม
เออจะว่าอย่างนั้นก็ใช่แต่ว่าตอนนี้ ข้ากับโอริออนคงไม่ได้นับถือกันเป็นพี่น้องกันอีกแล้ว
เจ้ารู้ไหมว่าน้องชายของเจ้าอ่ะ มันสร้างกองทัพของมัน แล้วก็ลุกลามมายึดประเทศของปีศาจของพวกข้า
เออเรื่องนั้นข้ารู้แล้ว
แล้วถ้าเจ้าเป็นคนดีจริง ทำไมเจ้าไม่ห้ามน้องชายของเจ้าเล่า
ข้าพยายามห้ามแล้วแต่ข้าทำอะไรไม่ได้นี่
แม้แต่ท่านยาโตะก็ทำอะไรไม่ได้หรอเจ้าคะ
เออขอโทษนะเคลลี่แม้พลังของฉันจะมีมากพอที่จะสู้กับโอไลออนแต่ตอนนี้ไอ้เจ้านั่นมีพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์แค่มันถือดาบเล่มนั้นพลังก็จะเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวแม้ข้าจะพยายามขนาดไหนก็สู้เจ้านั่นตอนมีดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หรอก
หืมถ้าอย่างนั้นข้าจะทำเอง ข้าจะฆ่าน้องชายของเจ้าให้ได้
ถ้าเกิดว่าเธอทำได้ข้าก็ขอฝากด้วยแต่พลังของเธอตอนเนี้ยมีแต่จะไปตายซะเปล่า
นี่เจ้า
<laughs> ถ้าอย่างนั้นโลกของพวกเรานับจากนี้ไปจะเป็นยังไงกันเจ้าคะ <laughs>
เอาเป็นว่า พวกเจ้าอ่ะพยายามทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนละกัน เดี๋ยวข้าจะพยายามหยุดโอไลออนเอง ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตของข้าก็ตาม
ดูจากพลังเวทของเจ้า เจ้าทำคนเดียวคงไม่ชนะหรอกนะถ้าเจ้าอยากรับผิดชอบในส่วนที่น้องชายของเจ้าทำผิดจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็มาเป็นลูกน้องข้าซะ
ลูกน้องกันเหรอ
ก็ใช่อะดิ มาช่วยข้าจัดการน้องชายของเจ้าซะ
เอาเป็นว่าข้าจะร่วมเดินทางไปด้วยแล้วกัน
ดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าองค์หญิง แล้วก็ท่านยาโตะร่วมมือกันข้าเองก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นรีบเดินทางไปเมืองใหญ่เถอะค่ะองค์หญิง
เมืองใหญ่ เจ้าหมายความว่ายังไงกัน
ตอนเนี้ยท่านผู้กาโอไลออนน่ะประกาศยึดเมืองหลวง ของท่านจอมมารแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ ได้ยังไงกัน
เป็นไปตามแผนครับท่านโอไรออน กองกำลังส่วนใหญ่ของเผ่าปีศาจแม้ว่าจะเป็นลูกสาวของจอมมารก็เดินทางออกจากเมืองหลวงทำให้พวกเราฉวยโอกาสตอนที่เมืองหลวงของเผ่าปีศาจมีกำลังรบน้อย และตอนนี้พวกเราสามารถยึดครองเมืองหลวงของพวกมันได้สำเร็จแล้วครับ
เรื่องแค่นี้ มันก็แน่อยู่แล้วไม่ใช่หรือไง ตอนนี้เรายึดเมืองหลวงพวกมันได้แล้ว ที่เหลือก็ค่อยๆยึดไปทีละประเทศ จนทำให้ไอ้พวกปีศาจมันอยู่ใต้อำนาจของข้าให้หมด และก็พาพวกมันไปยึดครองฝั่งของพวกมนุษย์ แค่นี้ทั้งโลกใบนี้มันก็ตกเป็นของข้าแล้ว
แต่ว่าข้าเองเกรงว่าจะมีอีกหนึ่งปัญหา
อะไร เจ้าคิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรอีก
ข้าว่าบางทีพี่ชายของท่าน
นี่เจ้า คิดว่าข้ากลัวมันงั้นเหรอ
ขอประทานอภัยครับข้ารู้ว่าท่านโอไลออนไม่มีทางแพ้ใครอย่างแน่นอนแต่ว่าทหารของเราที่คอยส่งไปติดตามพี่ชายของท่านได้มารายงานให้กระหม่อมรับรู้ว่าตอนนี้เหมือนกับพี่ชายของท่านกำลังร่วมเดินทางอยู่กับลูกสาวของจอมมารครับ
ไอ้หมอนั่นคิดจะมาขัดขวางข้าจริงสินะ <laughs> ได้เลยท่านพี่นี่เมื่อข้าเตือนเจ้าแล้วพวกเจ้ารีบมา พวกเจ้ารีบมาข้าจะฆ่าพวกมันด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้าเอง
อืม
โอ้ย โอ้ย นี่ จำเป็นต้องมาจูบฉันขนาดนี้ด้วยเนี่ยฮะ
ก็มันช่วยไม่ได้นี่นะ ก็พลังเวทของฉันอะถ้าได้ดูดพลังเวทจากคนที่กำลังหื่นใส่ฉัน ยิ่งหื่นมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งได้พลังเวทมากขึ้นเท่านั้นอะที่ผ่านมาพวกเหล่าปีศาจก็ไม่มีใครกล้าหื่นกับฉัน ส่วนพวกมนุษย์ก็ไม่มีใครได้เจอฉัน ก็เลยมีแต่นายอะที่หื่นใส่ฉันเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
เออนี่ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้นะแต่ว่าการดูดพลังเวท มันจำเป็นต้องดูดด้วยแบบนี้เหรอ
มันก็ต้องดูดแบบนี้แหละ พลังของฉันมันเป็นแบบนี้นี่
งั้นที่เธอพาฉันมาด้วยเนี่ยเพื่อให้ฉันหื่นใส่เธอแล้วก็จะคอยมาดูดพลังเวทจากฉันแค่นี้เนี่ยนะ
ใช่ หน้าที่ของนายอ่ะ มีแค่นี้ก็พอ รออยู่ตรงนี้นะ ฉันจะไปช่วยหมู่บ้านนี้ก่อน
เอ้าเดี๋ยวดิเอ้า
เฮ้ยเบื่อเว้ยทำไมมีแต่ปีศาจกระจอกกระจอกกะโหลกกะลาละวะเนี่ย
ใช่ รู้แบบนี้นะข้าบุกมายึดเผ่าปีศาจตั้งนานแล้ว
ข้าไม่ยอมให้พวกเจ้าอ่ะทำตามใจชอบอีกแล้ว
อืมใครอ่ะ
ฮะเหมือนจะมีปีศาจดูท่าทางใช้ได้มาอยู่นี่หว่า
แบบนี้จะได้หายเหงาหน่อย
เอ๊ะแต่ว่าหน้าอกของยายนี่ก็ใช้ได้อยู่นะ
ว้าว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 สามว้าวเลยว่ะเพื่อนเอางี้ไหมจ๊ะคุณปีศาจสาวมาเป็นข้ารับใช้ของพวกฉันดีกว่าแล้วจะไว้ชีวิตละกัน
ให้ข้าคนนี้ไปเป็นทาสรับใช้ของพวกเจ้างั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
สงสัยจะพูดด้วยดีๆไม่ได้ถ้างั้นก็ต้องใช้กำลังแล้วสินะ
อย่ารุนแรงมากแล้วกันนะมันจะเสียของเว้ย
ได้เลย
ฮี่พวกโง่
เอ้ยนี่เจ้าเป็นไงบ้าง
ไอ้พวกลูกกระจอกพวกเนี้ยมันสู้พลังของข้าไม่ได้หรอกน่า แต่พลังพวกเนี้ยข้าแค่ใช้ไปนิดเดียวเองมันก็จะหมดแล้วอ่ะ นี่ข้าขอดูดพลังเวทจากเจ้าอีกสิ
นี่จะบ้าเหรอเพิ่งดูดไปเมื่อกี้เอง
ก็อยากดูดอีกแล้วอ่ะ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ฉันหื่นไม่ได้หรอกนะ
แต่ว่าเดี๋ยวฉันทำให้นายหื่นก็ได้
เออได้จะทำอะไรของเธออะ
ก็มันช่วยไม่ได้นี่นา ถ้าฉันจะทำอะไรแล้วทำให้นายหื่นน่ะ ฉันก็ทำได้หมดแหละ ก็เพื่อพลังเวทของฉันนี่นา
นี่ต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ฉันต้องการให้นายหื่นสุดๆไปเลย ก็ฉันจะได้พลังเวทเยอะๆนี่นา
เออคือ
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคือว่าข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าก่อนนะ
อะไรเหรอ
คือ เรื่องของ ท่านจอมมารนะ
ท่านพ่องั้นเหรอ มีอะไรเหรอ
คือว่าตอนนั้นโอไลออนน้องชายของข้ามาบอกให้ข้าไปช่วยรบเจ้านั่นน่ะบอกกับข้าว่ามีลูกน้องถูกปีศาจจับตัวไปข้าก็เลยไปช่วยที่หมู่บ้านนั้น
แล้วเจ้าก็ไปเจอกับพ่อข้างั้นเหรอ
ใช่ข้าเพิ่งมารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วเป็นลูกน้องโอไลออนต่างหากที่เข้าไปบุกทำร้ายฝั่งปีศาจก่อนแต่ว่าตอนนั้นข้าไม่รู้จริงๆข้าก็เลย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เจ้าเล่ามานะ
เออ ข้าก็ตั้งใจจะบอกเจ้าตั้งแต่แรกแล้วล่ะคือตอนนั้นโอไลออนต่อสู้กับพ่อของเจ้าแล้วก็พลาดท่าตอนที่พ่อของเจ้ากำลังหันหลังให้ข้าอยู่ข้าเห็นดาบศักดิ์สิทธิ์ตกอยู่ตรงนั้นแล้วข้าก็เลย
นี่เจ้า เจ้าเป็นคนฆ่าท่านพ่องั้นเหรอ
เออ ข้าขอโทษนะ คือตอนนั้นข้าไม่รู้จริงๆอ่ะ
ทำไม ท่านพ่อไปทำอะไรให้อ่ะ ท่านพ่อแค่อยากปกป้องเผ่าปีศาจแค่นั้นเองอ่ะ
เออ
ท่านพ่อเป็นคนดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์หรือเผ่าปีศาจ ท่านพ่อก็ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด แต่พวกเจ้ากลับ
ข้าขอโทษจริงๆ พ่อของเจ้าเป็นคนดีมาก ข้าผิดเองแหละ ข้าสัญญานะ ถ้าเจ้าให้ข้าเดินทางต่อไปด้วย ข้าจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิตของข้าเพื่อไถ่โทษกับสิ่งที่ข้าทำกับพ่อเจ้า
ไม่จำเป็น ไม่ต้องตามข้ามาอีก ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้า
มาได้สักที ข้านั่งรออยู่ตั้งนาน
แกคงเป็นผู้กล้าสินะ
<laughs> นี่ องค์หญิงของเผ่าปีศาจ ข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่ออยากจะจัดการข้า แต่ว่าแม้แต่พ่อเจ้าก็ยังทำอะไรข้าไม่ได้ ข้าว่าเจ้าลองคิดใหม่อีกที ยอมสยบแก่ข้า ข้าจะเลี้ยงดูเจ้าอย่างดี แล้วก็เผ่าปีศาจของเจ้าด้วย ข้ายื่นข้อเสนอให้เจ้าขนาดนี้ คงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเจ้าสินะ
ไม่มีทาง ข้าไม่มีทางก้มหัวให้คนอย่างแกแน่
<laughs> ถ้างั้นจะทำยังไง พลังของเจ้าอ่ะ มันสู้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้าได้งั้นเหรอ
ผู้กล้าจอมปลอมแบบเจ้า ข้าไม่มีทางกลัว
เจ้าหมายความว่ายังไง
ข้ารู้ตลอดที่ผ่านมาผลงานของเจ้าทุกอย่างคงจะมาจากที่พี่ชายของเจ้าคอยช่วยเหลือตลอดสินะ
นี่เจ้า
ข้ามองก็รู้แล้วว่าจริงๆแล้วคนอย่างเจ้าอ่ะมันเป็นคนไม่เอาไหนทำอะไรก็แพ้พี่ชายของเจ้าไปซะหมด แต่โชคดีที่พี่ชายของเจ้าให้เอาหน้าจนได้ขึ้นมาเป็นผู้กล้า <laughs> ผู้กล้าแบบเจ้าอ่ะข้าไม่มีวันแพ้แน่
เก็บปากของแกไปคุยในนรกกัน
ยาโตะ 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 เจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย
เนี่ยจูบข้าเหอะ
นี่เจ้า
เร็วสิ แล้วฝากจัดการน้องชายของข้าด้วยนะ
คือ
มาเหอะนะ
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของพวกเจ้าวะฮะ อะไรกันเนี่ย
เออยาโตะยาโตะเจ้าต้องไม่เป็นไรนะ
เออ สำเร็จแล้วสินะ
เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้า
ไม่มีทางหรอกข้าโดนดาบศักดิ์สิทธิ์ แทงเข้าไป ยังไงก็ไม่มีทางรอด ไม่มีเวทมนต์อะไรที่รักษาบาดแผลของดาบศักดิ์สิทธิ์ได้
นี่เจ้า
ข้า ขอโทษเจ้านะ
ยาโตะ ยาโตะยาโตะ
เออ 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 นี่ใครไม่ตายเหรอเนี่ยเออ แถมแผลมัน
ไม่ใช่หรอก เจ้าตายไปแล้ว
เออฮะ
ตอนเนี้ยเจ้ากลายเป็นปีศาจแล้วต่างหาก
เป็นปีศาจกันเหรอได้ยังไงกันอ่ะ
คือว่ามันมีวิธีที่ทำให้มนุษย์ผู้ชายกลายเป็นปีศาจอยู่อ่ะ
มีวิธีอะไรกัน
มันก็คือวิธีที่ทำให้เจ้ากับข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็จะทำให้มนุษย์กลายเป็นเผ่าปีศาจอ่ะ
อย่าบอกนะว่าระหว่างที่ข้าหลับไปเจ้าทำ
นี่แต่ก็รอดตายมาได้แล้วไม่ใช่หรอ ต้องขอบคุณข้าสิ
เออ เออเออเออนั่นสินะ ขอบคุณแล้วกันนะ
เออก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าเจ้ากันที่เจ้ามอบพลังความหื่นให้กับข้า
เออจริงๆแล้วข้าว่าพลังของเจ้าอ่ะคงไม่ได้ใช้พลังหื่นเป็นพลังเวทหรอกนะเจ้าคงเข้าใจผิดอ่ะ
หึข้าเข้าใจผิดงั้นเหรอ
เพราะตอนเมื่อกี้ ข้าไม่ได้มีอารมณ์หื่นกับเจ้าเลย
ถ้าอย่างนั้นทำไมข้าถึงดูดพลังเวทจากเจ้าได้อ่ะ แถมยังได้พลังเยอะอีกด้วย
เออ มันน่าจะเป็นพลังความรักอ่ะ เอ้ยเป็นไรอะเนี่ย
รู้สึกจะอ้วกอ่ะ
เอ้า โห
<laughs> โอ๊ยจะอ้วกจริงๆนะเนี่ย